โอเคครั okay, บผมสวัสดีกับผู้ชมเราเดิมครับผมวันนี้ก็มาอีกแล้วนะผมเก็เกมคอนโทร,รนคุมไปตายนี่ฮะตอนนี้อยู่กับพาที่สองเนี่ตอนนี้เราอยู่ในภารกิจที่ต้องไปวาร์ปนะชีลเลปโต้รู้เย็นเลยดีกว่าอ่าคจุดที่เราชิลเลปต์มานะแต่จุดที่เราต้องทำกับเจนี่นี่เจนนี่ไอยช่วยเจคนนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอเคจ้าคมสติได้เรียบร้อยจะิมลองใหม่เงี้ยเลยเอาหายเอาเนื่องจากคลิปที่แล้วลืมไปว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยเสียงเกมมังดังเกินปิดเสียงดนติกลงหน่อยนะ เฟรย์ลงหน่อยลงมีกหน่อยโอเคสวยงามปเลยปับอะไรสักนิดสักหน่อยนะรู้สึกว่าเหมือนมีคนบอกว่าเกมมันดูแหลกแกไม่แหลกนะกราฟิกก็ปกติคอนโทรลปกติดิสเพย์มีเดียมก็มีเดียมหมด โอเคเนาะมเยี่ยมหมดละต้องไปทางไหนวะอ๋อทางนู้นอ้าวคาสินขอบคุณมากลอรณเจสซี่อะไรจิบเมื่อกี้แปลไม่ทันแปลได้บางคำนะ ภาคสองนี่เราจะลุยกันเหมือเดิมครับไปยาวๆรอบแรกคลิปแรกมันช้ามันไวไปหน่อยมันสาที14ี่ทีเองคลิปนี้สักย0บกว่านาทีแล้วกันเนาะแล้วก็อัลงลไม่รู้ว่าจะตัดส่วนไหนดิอยเขไปตัดส่วนที่แบบว่ามันน่าเบื่อหน้าเบื่อออกแล้วเ You were at Ground Zero as a child. It was one of the big ones, and before my time, and very classified. I can try to dig out some old files for you. My boss, Casper Darling, would know, but he's missing. I think he knew this was coming or suspected. He came up with the HRAs, the Hadron Resonance Amplifiers. I think they're what saved us a few of us and director trench would know trench the ghost or whatever he is he mentioned something called the hotline said i should find it another object of power like the gun and the telephone a direct line of communication with the writer of the board maybe he can เจ้าควบคุมเหรอหรือเสียงเสียงตัสติตอนโดนควบคุมหรือป่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนอะแต่อะอยากรู้เหมือนกันไว้ตรงอกนั่นแหะเออะตรงอกคืออะไรอยากรู้เป็นเสียงอะไรอยากรู้มากเลยอันนี้จริงๆนะอยากรู้จริงๆนะสนใจมากจริงๆนะ I don't think he had an HRA. Right? Keep <coughs> <up>. <coughs> They call me the director. But that's not me. I'm not a director type. I'm not a leader. Why am I here? I think you already know. Yes, I came for my brother, but there are other reasons too. I said I was looking for answers, but I might never understand them. I'm not looking for proof. This is already it. More than enough. No matter what they told me all those years, I know it's real now. I didn't imagine this. I want to be a part of this world. What scares me shitless is that I finally found it. only to destroy all. the it see hiss อะไรอ่ะผีเก้าอี้อ่ะฮะผีเก้าอี้หรือผีโทรศัพท์ไม่โทรศัพท์ตังว่วะเฮ้ยถ้ามีคนรับนี่หายแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบแนวในเรื่องเฮลโล่ะเออ รูปแบบ h ฮโล o นะ Around h r e อางนี้หรือ่าจะหาทางไปหมดูเด่ยทางนี้อ้าไม่ใช่เหรอใช่เลยกระโทร ไปไม่ใช่ซะง,งั้นนะ่ะโหนมาผิดทางแย่แล้วขยอยข้างล่างโทษนี่อยู่ทางนี้โอ้ยปัดแบบไปแล้วไม่ต้องบอกดูสิเดี๋ยว วูบูชอบวันนี้ลุกขึ้นได้ว่ะเฮ้ยหลังฟอสเปิดกองสวยอยยวะไรกันสาระไม่รู้เข้มมากอือหูโดนแรงจังอ่ะ นะฮะดูวะยเอฮ้ยตอยโหแหลกไปหน่อยแต่ว่นนี่อะมีเสียงผีด้วยเมื่อกี้ ศัตรูยังไม่หมดเหรอหมดแล้วนี่ศัตรูหมดแล้วนี่ไม่น่าเหลือแล้วนะตายได้ไงวะบอดโอ้ไกลเลยวิ่งไกลเลยปลายาวๆไปผิดทางด้วยแม่งเลยเงินทางนูน้น There it is again. A welcome message. วิอิตวมีกอะขาวมาแล้วนี่แหละสุดยากอไรอ่จังมาไป ý nghĩa của tai mà tai tay tai mày tai mày tai mày nào? ai tai mày tai mày tai tai Again, a welcome message. Sometimes in a we กรหนมาวิคุณจางคอ n t r ล l กเท่ะชอบพลังมากทำให้ทุกอย่างเปนเอนเดิมโลกนี้โดยคุมด้วยพลังบมงอย่างชิม control c On đi right track. Wait, là bóp đứng phải con bóp đáo mà à nó bóp lại はい。 ก็คืออะไรพลังฟอสเปิดเปิดกองนั่นคืออะไรอ่ะวิงวว่งอะไรวววววงวิวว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 วงวิวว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 วายแล้ว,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 วน,นี่คือคออวเจวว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 วงววววว ด้านบนแล้วนะ่ะบินไม่ได้เลยวันนี้เขาไม่คิดเอา เฮ้ยกระดัแฟ้มหรืออะไรพลังใหม่เยอะอุยฮ้ยพลังใหม่ง่ายๆอย่างนี้เลยอะไรอ่ะรือมันมันมันเรื่องยากมากเใ่เนแล้วว้าวคุณบุญค้ีเยี้ยนอีกแล้ว they're pretty are they really the ones pulling the strings i'm not their director i'm no one's director hey oh what the Hey, wait is that that way though wait what hey the power Anakin. Hey, the ฮ้ยโอ้โหเท่เสืออาจจะมีสติมิน่ด้วยโอ้ใช้ได้ชีละสองครั้งเหรอโอ้ป้าวเจ้าเจ๋งเรียนรู้สกิลใหม่เฮ้ยว้ายลง ป่าเอ้ยสนเนี้ยสนสนมีพลังใหม่โคตรเท่เลยฉายไรกว่าเดิมด้วยมันก็เล่นถึงตรงนี้เลยนี่พลังฟอ์ตไปไปด้วยกันไปเหงาละ นีโค้ดเทพเฮ้ย<ฮ>พลังฟอร์สอะทุกคนพลังฟอร์สดาร์เวเดอร์โค้ดเท่เลยเห็นในฉปกมันมีภาพบินได้ต้องบินได้อะ<ฮ><ฮ>ตอนนี้มีพลังฟอร์สที่ควบคุมทุกอย่างได้นั่นด้วยโอาดิโอ้ยวุ้ยโค้ยอย่เฮ้ยโกงโกง โกองมากกองกงมากเฮ้ยโอ้โหกงชัดเจอท่อปูท่อแป๊บปูไปดิเฮ้ย ลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวไปหามาลงพาเดี๋ยวไปหามาไอ้ประตูนี้ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเ,ดเก็บของก่อนมีอะไรเก็บใช่ไหมโอเคเฉยวิ่งอยู่ๆได้พลังใหม่พลังฟอร์สมอจิฟอร์ส นี่ใครมาแล้วฟังอมาที่คนรังที่แข็งแกร่งที่สุดมาดูคุณถือแบบมาด้วยเลยว่ะใครจะบวกว่ามาลอกงมนเหรอ ได้ีดการ์ดฮ่าไว้เปิดประตูพวกนี้เสร็ูโอ้ยบอสวะเฮ้ยสมิโกนนมันกลำนี่โอโห

Okay. โอ้เช็ดตายโอ้ยอากอบตายบ้าเอ้ย อย่างนี้เองโอเคไม่ไม่เอาแล้วมีเกียงของกูยิงอย่างเดียวเลยมาเอาใหม่โหสู้กับบอสได้แหละนะ้สจนแล้วน่าเป็นบอสที่สู้แบบสุดยาก quá hết ใหม่ก็ใหม่ลุกใหม่บอนี่ใช่ีนอ้องออันนี้รางพอร์ด It's magic อันนี้ยาวอันนี้ยาวนนยาวเยยังไงก็จบแค่ตรงนี้เอาไหมอือจบจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนอ้องไม่ว่ากันอีกทีในพาร์ทหน้าแล้วกันโธ่เอ้ยอันนี้เฟละอะเรียนจบแล้วกันจบคลิปบายอย่ายลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยยิ่งดี เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนโทรลโอมไปตายพาร์ทที่3กับพาร์ทสองเจอปืนบ๊ายบายเจอปืนพี่เอกวะ, <c oughs> ะเอะ้ <c oughs> บ๊ายบายเจอกันพาร์ทสาม